เป็น introvert ที่มีประโยชน์นะ หมายความว่า เวลาเรื่องงานก็ทำเต็มที่แหละ แต่เวลาเสร็จแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ไปสุงสิงอะไรกับใคร เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักบ้าน มีอะไรต้องทำอีกเยอะ แล้วก็คิดว่าบ้านเนี่ยคือพื้นที่ safe zone แล้วก็ปลอดภัยมากที่สุด ไม่ได้คิดโทษตัวเองเลยว่าเกิดมาต้องอาภัพรักหรืออะไร หรือคุณก็กำลังมองว่ามันยังไม่ถึงเวลามั้ง หรืออีกกรณีหนึ่ง มันเลยเวลามาแล้ว <laughs> เป็นแบบนั้นนั่นเองนะ แต่คุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่อบอุ่นแหละ อืม Page of Cups เนี่ย คือถ้าใครอยู่ด้วยเนี่ย จะมีความรู้สึกโลกใบนี้มันมีสีสันนะ มันไม่ได้เครียดขนาดนั้น ถึงแม้ชีวิตมันจะเครียด แต่คุณพยายามที่จะปรับ เอาความสุขใกล้ตัว ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีความสุข หยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆ เออ วันนี้ได้กินอาหารอร่อยมื้อเนี้ย มีความสุขแล้ว ได้ไปเห็นผู้คน มากมาย เวลาออกไปข้างนอก เขายิ้มแย้มแจ่มใส คุณก็รู้สึกโอเคแล้ว เนี่ยมันเป็นสิ่งดีๆ ที่ทำให้หัวใจคุณอะชื้นขึ้นมาได้ว่า ความรักมันมีอยู่รายล้อมตัวเองนะ มันไม่ใช่แค่แต่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เท่านั้น แต่ลึกๆรู้แหละว่าถ้ามันมีตรงนั้นด้วยมันก็น่าจะดี <laughs> ไปดูเขาคนนั้น เขาคนที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะจะส่งมาให้กับคุณอะ ได้เจอแล้วหรือยังนะ สี่ดาบ The Fool สองดาบ โอ้ ใช้ความคิดเยอะเนาะ สามไม้อยู่ไกลกัน หรือเป็นชาวต่างที่ต่างถิ่น The Emperor The Fool เนี่ย อาจจะมีการได้พบเจอกันแล้ว แต่ยังไม่ได้มีสถานะกันก็ได้ เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง แล้วก็เก็บตัวค่อนข้างมาก เพราะเขาอยู่ในพื้นที่ safe zone อ่า มีความเป็นผู้ใหญ่ มีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ คนนี้เขาจะเก็บอารมณ์เก่ง เขาไม่แสดงออก คุณและเขามีวัยที่ต่างกัน คุณอาจจะ เอ่อ เป็นเด็กกว่าเขา ในความหมายใบหน้าหรือการแสดงออกของคุณน่ะ แต่จริงๆคุณอาจจะอายุมากกว่าเขาก็ได้ เพียงแต่ว่าเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าเขาจะอายุน้อยหรืออายุมากกว่าคุณน่ะ ความเป็นผู้ใหญ่สูง การจะแสดงอะไรออกมากๆอ่ะ ไม่ค่อยมี เขาจะคีปลุก อืม แล้วก็ในเรื่องราวของหน้าที่การงานอ่ะ คนคนนี้ ทำได้ดี แล้วก็ดีมากๆด้วย เป็นคนเก่ง ส่วนตัวคุณก็เป็นคนเก่งเช่นกัน แต่คุณไม่ชอบเรื่องเครียดขนาดนั้น คุณเป็นคนที่ มีความอบอุ่นอยู่ในตัวเองอะ ถ้าอะไรเครียดเกินไปพักก่อน พักก่อน <laughs> ไม่อยากเครียด อยากให้ชีวิตมันเป็นแบบ slow life ค่อยๆไป แต่เขาคนนี้ก็เป็นคนที่มีไฟ สองไม้เนี่ย เมื่อเขาคิดเขาอยากทำอะไรเขาก็จะต้องทำให้ได้ บางครั้งก็ค่อนข้างที่จะออกแนวแรงๆ เอาแต่ใจ อารมณ์ดีเป็นบางครั้ง อารมณ์ไม่พูดไม่จาเนี่ยจะเป็นบ่อย แล้วก็อยู่กับตัวเองได้ดี เติมความรักให้กับตัวเองได้ ก็เขาไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นน่ะ เขาไม่ได้ขาดอะไร ความสุขของเขาก็คือการทำงาน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากเลย กับการที่เขาจะอยู่คนเดียว ไม่ค่อยได้สุงสิงกับใคร แล้วก็โฟกัสในเรื่องงาน และงานของเขาก็ออกมาดีด้วยเช่นกัน เก้าเหรียญ Knight of Swords The Hangman สี่ถ้วย The World คุณและเขาเนี่ยน่าจะเจอกันสื่อทางสื่อออนไลน์นะ หรืออยู่ห่างไกลกัน ใช้การติดต่อสื่อสารกันซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นในลักษณะที่ต่างคนต่างโสดแล้วมาเจอกัน คุณเป็นเก้าเหรียญของเขาก็เป็น Knight of Swords เขาเป็นคนที่ปากตรงกับใจนะ ในเรื่องราวของเรื่องไม่ใช่ความสัมพันธ์อะ ปากจะตรงกับใจรู้สึกไงก็จะพูด ถ้าเขารู้สึกว่าใครว่าไม่ดีเขาก็เจอกลับเหมือนกัน แต่ถ้าใครดีเขาก็ดีต่อ ตรงมาตรงไป เท่าไหร่เท่านั้น อืม และที่สำคัญก็คือเป็นคนที่บางครั้งขี้เบื่อ อยู่กับตัวเองไม่ได้ดั่งใจช่างเลือก อะไรที่ เอ่อ มีอยู่ ก็คิดว่ามันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องจำเป็นจะต้องมีเข้ามามากมาย เป็นคนที่ไม่ชอบฟังในเรื่องราวของการติฉินนินทา สิ่งที่น่ารำคาญ สิ่งที่มันไม่ก้าวไปข้างหน้า เขาไม่ชอบฟัง แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องราวของการทำงานหรือการพัฒนาตัวตนเนี่ย เนี่ยเขาวิ่งเข้าใส่เลยนะ เพราะเขาชอบการพัฒนาตัวตน แล้วก็การทำให้ชีวิตน่ะมันก้าวกระโดดไป ดีกว่ามานั่งพูดเรื่องที่มันไม่ ไม่ส่งผลต่อชีวิตอย่างเงี้ย เออ แล้วทำให้เกิดพลังงานที่ไม่ดี คนคนนี้จะไม่ชอบเลย เขารู้สึกไงกับคุณเหรอ แปดถ้วย ห้าเหรียญ สี่ไม้ สามถ้วย The Sun เขามีความรู้สึกว่าตัวคุณอะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของเขา ในตอนที่ตัวของเขาอะอาจจะกำลังเดินออกจากความสัมพันธ์ก็ได้ บางคนนะนะ อาจจะยังไม่จบซะทีเดียว แต่กำลังจะจบแล้ว มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งสิ่งนี้เขามองเอาไว้ว่าตัวคุณอะเป็นพลังงานที่ดีนะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย มันทำให้เขามีความสุขเป็นแบบเดอะซันเลยอะ ความสุขแบบไม่ต้องใช้อะไรเยอะอะ เห็นคุณพูดคุยกับคุณ เห็นใบหน้าคุณ ไอเดียความคิดเนี่ย มันทำให้เขาสดชื่น แล้วเขาก็คิดด้วยว่า อืม ชีวิตเรามันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเหมือนกันนะ มันไม่ใช่ว่าจะเลวร้ายซะขนาดนั้น ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาจบกับสิ่งที่ไม่โอเคนะ ถ้ายังไม่ได้จบก็มีโอกาสที่จะจบได้ คุณและเขาเนี่ยอาจจะเจอกันในสื่อออนไลน์ ในวงของเพื่อนและเพื่อนงานปาร์ตี้สังสรรค์ หรือการที่ทำงานร่วมกันก็ได้ สิ่งที่เห็นมันเป็นแบบนั้นอะแล้วการมาเจอกันเนี่ย มันทำให้เขามองว่า High Priestess Knight of Pentacles King of Pentacles สามดาบ เก้าถ้วย ในวันนั้นน่ะ ถ้าคุณกับเขาได้เจอกันน่ะ เขาน่าจะเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็เห็นความมีเสน่ห์ของคุณมากๆ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจ เขาอยากคุยด้วย เขาอยากที่จะทำความรู้จักมากขึ้น แต่เขาไม่รู้ว่าตัวคุณจะรู้สึกอยากรู้จักเขาแบบเขาหรือไม่ เพราะด้วยตัวคุณเนี่ยดูยาก คุณเป็น High Priestess เข้าใจยาก บางครั้งก็พูดกับเขาดี แต่บางครั้งก็แลเหมือนกับออกแนวเป็นแบบขี้รำคาญอ่ะ เขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาหาคุณสักเท่าไหร่ เพราะเขากลัวเดี๋ยวมาผิดจังหวะใช่ไหม กลายเป็นเหม็นขี้หน้าไปซะอย่างนั้นอ่ะ เออ ก็ระมัดระวังค่อนข้างมาก เพราะคนคนนี้การที่จะเข้าหาใครอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก เพราะโดยปกติเขาจะอยู่ของเขาได้ แต่ด้วยพลังงานแรงดึงดูดอะไรบางอย่างของคุณอ่ะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากรู้จักคุณมากขึ้น อยากเข้าใกล้คุณ เพื่อได้เรียนรู้กัน จักรวาลส่งคนนี้มาใช่ไหมอ่ะ เก้าดาบ แปดไม้ ห้าไม้ Queen of Cup แล้วก็หนึ่งไม้ มาในลักษณะที่ว่าตัวคุณกับตัวเขาไม่ได้คาดหวังว่าการได้มาเจอใครสักคนหนึ่งในวันที่ทั้งคู่อ่ะหมดความหวังในเรื่องความรักไปแล้ว แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะเจอสิ่งที่ใช่ในวันเวลานี้แล้วแหละ มันคงอย่างเดียวอ่ะ ความเจ็บปวดจะต้องละเลือนให้ได้ เยียวยาตัวเองให้ได้ และอยู่ให้ชีวิตมันดีกว่าเดิม เรื่องความรักใหม่เหรอ โอ้โห อันเก่าเพิ่งจะผ่านมาเมื่อนี่เอง ยังจะหาเรื่องใส่ตัว ไม่ได้คิดอะไร แต่เนี่ยแหละ มันเป็นในเรื่องของการที่พอไม่คิดมันจะได้ เพราะด้วยพลังงานไพ่แปดไม้บ่งบอกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาส่งมานะ ในทุกเส้นทางเลยอะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล เขามองว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่คนสองคนนี้จะต้องมาพบมาเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ด้วยคนหนึ่งมีไฟเนี่ยศีลเสมอกันปะ อีกคนหนึ่งก็มี passion ในเรื่องราวของการรักตัวเองเป็น เขามีไฟในการทำงานเพราะเขาผ่านในเรื่องราวของความผิดหวังความเสียใจมา เขาก็เลยทุ่มเทให้กับงาน ส่วนคุณก็เช่นกัน แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักตัวเอง ในรูปแบบของความอ่อนนุ่มอ่อนโยน การที่ดูแลผิวพรรณรูปร่างหน้าตา คุณอาจจะทำงานที่มันจะต้องใช้ในสิ่งพวกนี้เพื่อต่อยอดก็ได้ ไม่ได้คิดว่าจะต้องสวยหรือทำอะไรให้ใครมารักเปล่าเลย แต่เผอิญช่วงจังหวะนี้แหละ มันเลยทำให้สิ่งดีๆอ่ะดึงดูดเข้ามา ก็คือเขาคนนี้แหละ บางคนได้เจอแล้วนะ เพราะมันขึ้นไพ่ Page of Wands แต่ถ้าใครยังไม่ได้เจอเนี่ย สิ่งที่คุณได้ร้องขอเอาไว้เนี่ย ไพ่ Judgment อะ การรอคอยถึงจุดสิ้นสุด คุณจะได้เจอเขาคนนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะมันเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็นนี่เลย The Tower Judgment มันเกิดขึ้นแบบในช่วงเวลาของชีวิตของคุณที่ไปเจอเรื่องเลวร้ายมาก่อน ชีวิตพังมาก่อน แล้วก็ค่อยมาเจอเขา มันจะเป็นหนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งไม้ การเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักที่ดีๆอ่ะ เขาเป็นคนที่อาจจะเดินทางบ่อยนะ ไพ่ Chariot หรือเป็นคนทางไกล ใช่ เขาคนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะมีความรักเป็นแบบสิบเหรียญน่ะ ความรักที่มันมีความมั่นคง อยู่ด้วยกันแบบเข้าอกเข้าใจกันน่ะ ไม่ต้องอะไรเยอะในความหมายก็คือ มันจะต้องมีความไว้วางใจกัน ไม่ใช่มีแต่ความหึงหวง การตามโทรจิก การหาเขาในเวลาที่เขาทำงาน แล้วก็พยายามคิดในเรื่องราวลบๆอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ต้องการ ส่วนตัวคุณก็เช่นกัน คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี เอ่อ business หรือมีงานที่ทำเยอะ คุณต้องการคู่ที่เข้ามาแค่ support น่ะ ความรู้สึกไม่ได้ต้องการว่าจะต้องมา เอ่อ เปย์หรืออะไรขนาดนั้น เพราะคุณก็หาได้ แต่ในเรื่องราวของการ support ความรู้สึกเนี่ย ไม่มีใคร support คุณได้เลยอะ นอกจากเวลาเหนื่อย แล้วก็เหนื่อยมากๆเนี่ย ก็แค่มีตัวเองนี่แหละ support ให้มันผ่านไปได้ แล้วก็ผ่านไปได้ แต่มันยังเข้าไม่ถึงไง เพราะว่ามันจะต้องมีอีกมือหนึ่งมาจับหรือเปล่า <laughs> มันก็คือถ้ามองอย่างเงี้ย สิบเหรียญแล้วก็สองถ้วยก็คือความเป็นคู่ คู่ที่เกิดมาเพื่อกันและกัน คุณจะได้เจอแบบนี้แหละ เขาจะส่งมาให้ ในวันที่ตัวคุณมองว่าไม่เอาแล้ว เก็บตัวเก็บใจแล้ว เจ็บเหลือเกิน ในเรื่องราวที่ผ่านมา ถ้ามาแล้วไม่ดีขออยู่คนเดียวทำงานแบบเป็นเดอะแบกอย่างนี้ก็ได้ แต่เชื่อเถอะ ด้วยความดีของคุณ คุณเป็น The Empress น่ะ คุณเป็นคนที่ชอบดูแลใส่ใจคนอื่นน่ะ อย่างเช่นเวลาไปไหนอ่ะ ก็เป็นห่วงเขา คนนู้นคนนี้ ดูแลกินข้าวหรือยัง ทำอะไร มีอะไรให้ช่วยไหม อย่างเงี้ย ใส่ใจรายละเอียด เป็นคนที่ชอบให้อยู่แล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากดูแลใครสักคนหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ถ้าเขาเป็นคนที่ดีนะ แต่คุณจะได้แหละ เดท คุณกลัวการถูกทอดทิ้ง แต่คุณจะไม่ได้ถูกทอดทิ้ง เพราะในวันข้างหน้าคุณน่ะเป็นคนที่หนึ่งเหรียญ เป็นคนที่มีค่าที่ใครใครเห็นในเวลาเนี้ย อยากที่จะดูแลคุณแล้วแหละนะ ไม่ต้องกลัวเลย โดยเฉพาะเขาคนเนี้ย อืม Knight of Cup เป็นคนที่ผิวอาจจะค่อยไปทางผิวสีนะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาดี อาจจะเด็กกว่าคุณ แล้วก็ใจดี มีมาดเข้มๆ แต่งตัวสบายๆ มีความน่ารักความอบอุ่นอยู่ในตัว บวกกับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักคุณแม่ แล้วก็ตื่นรู้เป็น เขาน่าจะเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะ ไพ่ The Magician เนี่ย ตื่นรู้ รู้ว่าตอนนี้เขาเกิดมาเพื่ออะไร เขามีเส้นทางที่จะทำอะไร และเขาจะไปต่อกับชีวิตยังไง เขาเห็นคุณน่ะ รู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นอะไรที่ตรงกับไทย ตรงสเปคเขามาก Knight of Wands คุณก็แต่งตัวคล้ายๆกับเขาอะ อาจจะเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อยืดแบบนี้ก็ได้ จะมีแขนหรือไม่มีแขนไม่รู้ แต่ใส่กางเกงยีน เขาจะออกเป็นโทนดำ เขาจะชอบแบบนี้ ด้วยความเข้มของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณกับเขาเนี่ยมีอะไรที่คล้ายกันหลายอย่าง แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แปลกจากคนอื่นที่เขาเคยพบเจอ มันทำให้ตัวคุณน่ะทำให้เขารู้สึกไม่เข้าใจตัวเองว่า ในวันที่เขาอ่ะเข็ดหลาบกับความรักแล้ว ทำไมเขาถึงอยากลองอีกครั้งหนึ่ง <laughs> มันไม่แปลกหรอก เพราะอันเนี้ยมันคือต่างคนต่างเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันในเวลาที่มันเหมาะสม ในเวลาที่มันคู่ควร เหมือนคุณและเขาเนี่ยมันมีในเรื่องของบุญสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ไพ่พระก็ justice แต่มันจะต้องผ่านในเรื่องราวของความถูกต้อง ถ้าฝั่งหนึ่งฝั่งใดยังติดในเรื่องราวของพันธะ ก็จะต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้นคุณสองคนไม่มีทางที่จะได้เจอกันอย่างแน่นอน เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาร่วมด้วย จักรวาลเข้ามาร่วมด้วย ใช่ไหม Wheel of Fortune มันเป็นในเรื่องราวของพรหมลิขิต คำว่าพรหมลิขิตเนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์นะ มันไม่ใช่ความรักเล่นๆ เขา control อยู่ ระหว่างคุณและเขาเนี่ยดำเนินความสัมพันธ์ ถ้าออกนอกลู่นอกทางเป็นในสิ่งที่มันไม่ควรจะเป็นน่ะ เขาจะปัดทิ้งทันที ต่อให้มีพลังงานความเป็นคู่ก็เถอะ แต่ไม่เข้าเกณฑ์ อันนี้ผิดกฎ เจอใบแดง แต่อันเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่อ่ะต่างถนอม เพราะมองว่า เฮ้ย เราน่าจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่แล้วแหละ คุณก็มีใจตรงกันกับเขานะ ไพ่ The Lover เนี่ย The Lover เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาคิดฝ่ายเดียว หรือเราคิดฝ่ายเดียว มันคือต่างคนต่างคิดในรูปแบบของความรัก และก็มี passion ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆด้วย เขามีการได้นึกถึงคุณนะ ถ้ายังรู้จักกันไม่มาก เขาส่องคุณในความเงียบของเขาอะที่คุณมองว่าเขาเงียบ เขาไม่ค่อยทำอะไรคนคนนี้หรือเปล่า จริงๆเขาส่องคุณ ส่องแบบสม่ำเสมอด้วย แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยว แล้วก็เด็ดขาด บางครั้งเขากลัวไง ว่าถ้าเข้าไม่ถูกทางเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ได้สานสัมพันธ์กับคุณ หรือทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นเพียงแค่พูดคุยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ไปถึงปลายทางก็คือสิบถ้วย เขาอะแสดงออกกับคุณน้อยนะ แต่ในใจของเขาอะคิดกับคุณมากกว่าการแสดงออก เข้าใจเนาะ คิดไว้เยอะแต่แสดงออกน้อย ด้วยตัวของคุณอ่ะ มันเป็นไพ่ Strength อ่ะ ไพ่ Strength ก็คือเก่งทุกอย่างอ่ะ ทำอะไรเอง ดูแลตัวเองได้ ดีไม่ดีอาจจะเก่งกว่าเขาในบางเรื่องอ่ะ เขาก็หวั่นใจสิว่า โอ้ อย่างนี้เราจะกล้าจีบเขาหรอ แล้วเขาจะสนใจเราหรือเปล่าเนี่ย เกิดเข้าไปไม่ถูกจังหวะเนี่ย เขาเกิดมีเจ้าของหรืออะไร แล้วเขาจะหน้าแหกหรือเปล่า ถ้าเขาบอกความรู้สึกกับคุณไป แต่จริงๆในใจลึกๆอ่ะ เขาก็แอบคิดว่าคุณไม่น่าจะเป็นคนที่เปิดใจคุยกับใครได้ง่ายๆ หรือ คุณเป็นคนที่ justice อ่ะ กับ strength อ่ะ เป็นคนที่ตรงๆแล้วก็ชัดเจน ถ้าคุณมีใครหรืออะไรเนี่ย คุณจะไม่ใช่คนที่จะมาพูดจาหรือแสดงตัวเองว่าไม่มีใครเพื่อจะ มีความสัมพันธ์อื่น หรือให้คนเข้าใจผิดไม่น่าจะใช่ตัวคุณ แต่สิ่งที่เขาได้ในเวลาเนี้ย เขาอยากที่จะหล่อเลี้ยงความรักเนี้ยไว้ในใจก่อน เรื่อยๆ เขาเติมเต็มนะ ความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ย ตั้งแต่วันแรกที่เขาได้เจอคุณแล้วแหละ จนมาถึงทุกวันเนี้ย แล้วเขาก็เห็นคุณอะ โคตรดูดีเรื่อยๆเลย ไม่ว่าการแต่งตัว รูปร่างหน้าตาทรงผมรูปร่าง เขาชอบรูปร่างคุณนะ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสูงโปร่ง แล้วก็ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรมาใส่ถึงแม้ว่ามันไม่ได้ตามกับแฟชั่น แต่มันจะดูดีในรูปแบบของคุณน่ะ จนทำให้เขารู้สึกคลั่งรักกับคุณมาก หรือไพ่ Devil เนี่ย มันก็คือบ่งบอกว่าเป็นในสายจิตวิญญาณเหมือนกัน หรือมีความผูกพันกันที่มันลึกซึ้งในใจเยอะๆอ่ะ ซึ่งไม่เคยเป็นกับใคร และก็บางครั้งเขาก็คิดด้วยว่าทำไมต้องมาเป็นกับคุณ ทำไมจะต้องเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เช่นเดียวกันกับคุณ เพราะนี่ไง มันก็คือแรงบันดาลใจ หรือทั้งคู่ต้องการความรักที่ใช่ ความรักที่ สูง ความรักที่ มันคือสิ่งที่บริสุทธิ์น่ะ มาเพื่อตั้งใจมารักอะ ไอความรักแบบเล่นไม่เอา เพราะว่ามันผ่านมาแล้วอะ ก็ไม่อยากจะสัมผัสอีก คุณกับเขาเนี่ยมันผูกพันกันเยอะ ทั้ง The Lover เอย หกถ้วยเอย แล้วก็ Devil เนี่ย มันไม่มีวันที่จะต้องแยกจากกันหรอก และถ้าถามว่าคนคนนี้ เขาเป็นคนที่จักรวาลส่งมาให้ไหม ใช่ เพราะมันขึ้น Wheel of Fortune มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดความสนิทสนมกันมากขึ้น engagement ได้เรียนรู้กัน แล้วก็ได้ลงเอยกันด้วยนะ passion ที่ตรงกัน ใช่ ไพ่ของการเรียนรู้เป็น soulmate soulmate ก็คือมีความเป็นคู่ มีความผูกพันกัน แล้วก็เป็น true love ได้มาต่อเนื่องกันอีก เนี่ย มันก็คือภาพต่อเนื่อง แต่บางเคสเนี่ย มันก็คือเป็นอดีตชาติเสร็จแล้ว ในครั้งใหม่เนี่ย เรายังไม่รู้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน บางคนก็แค่มา แล้วก็ ทำภารกิจในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็จากไป แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ได้ไปต่อ เดี๋ยวเอาไพ่พี่พันตามาดูนะคะ ไพ่พี่พันตาบอกว่าสมาธิเนี่ย การถามจิตตัวเองหรือการนั่งสมาธิหรือการ manifest ในเรื่องราวเกี่ยวกับคู่เนี่ยจะได้ เขาคนนี้เป็นคนที่เวลาน้อย เพราะทำงานเยอะ แต่ถ้าเขาจะไปในความสัมพันธ์นี้กับคุณน่ะ กลยุทธ์เขาจะมีเวลาให้กับคุณได้มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาอยากได้นั่นคือครอบครัวเหมือนกัน ไพ่บอกหยุดคิดในเรื่องราวลบๆได้แล้ว คุณเป็นคนที่มีคู่ ไม่ต้องสองจิตสองใจ ให้มั่นใจได้เลย จินตนาการได้ ว่าคุณมีคู่ และคู่ของคุณเป็นคู่ที่ดีด้วย คู่ที่มาตามคำมั่นสัญญา และเป็นความรักที่ยืนยาว เขาจะอยู่ในชีวิตคุณไปตราบนานแสนนานแหละ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาแค่ระยะสั้นๆ มาทำให้รู้สึกดีและจากไป หรือบางคนคิดว่ามาทำให้เจ็บช้ำแล้วก็จากไป แล้วคุณจะต้องเสียใจ จะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นนะคะ อันนี้ตามเส้นเรื่องตามที่เปิดไพ่นะคะ แต่ถ้าใครนอกเหนือจากนั้นก็ไปพิจารณากันเอาเองนะ ก็อ่านตามนี้แหละนะ เดี๋ยวไปดูระยะเวลาที่สำคัญหรือเดือนที่สำคัญนะคะ ก็คือนับจากนี้ไปอีกหนึ่งเดือน หรือวันที่หนึ่งของเดือน เดือนเจ็ดกรกฎาก็ได้ เมื่อกี้มกรากรกฎาหรืออีกเจ็ดวันเจ็ดสัปดาห์ เมื่อกี้นี้หนึ่งสัปดาห์ก็ได้นะ เลขสี่เดือนสี่เมษา สี่สัปดาห์สี่วันหรือ เอ่อนับจากนี้ไปอีกสี่เดือนก็ได้ ที่สำคัญสำคัญเนี่ยที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูในการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณานะคะ ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้ว โครงการนี้มีอะไรบ้าง ก็คือการถวายดอกบัวแล้วก็ในเรื่องราวของการทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้วย การทำบุญเป็นรายอาทิตย์ก็คือการใส่บาตรแล้วก็บุญทั่วไปนะคะ ทำแค่นี้ก็ได้ หรือใครอยากสมัครเป็นสมาชิกก็ได้ ได้ถวายดอกบัวกับพระแม่รัศมีทุกเดือนที่แพนไปทำนะคะ ใต้คลิปเนี่ยมันจะมีตะกร้าก็จะมีสินค้าให้ได้ดูปักหมุดเอาไว้ ถ้าอุดหนุนนี่ก็เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญด้วยเช่นกัน เพราะนำมาหัก ส่วนหนึ่งอะนะ แล้วก็เอาไปทำบุญ เพราะฉะนั้นมีแต่ได้บุญทั้งนั้นเลย มีคลิปหนึ่งนาที สามนาที ข่าวสารชุมชนก็เข้าไปดูกันหน่อยนะคะ เพราะบางครั้งเดี๋ยวนี้ มันมีอะไรแปลกๆเข้ามาเยอะ ต้องพึงระวังนะคะ แพนจะมีแชร์ไว้ในนั้นก็ไปอ่านดู ในเรื่องราวของการกดเข้าไปดูคลิป หรือจะมีข้อความใครที่เข้ามาเม้นแล้วแปลกๆเนี่ย ต้องพึงระวังอย่าได้เข้าไปกดหรือไปถามอะไรส่วนตัวชนะ เพราะว่ามันอันตรายค่อนข้างมาก แพนก็ปกป้องทุกคนแหละ แล้วก็บล็อกไปแล้ว แต่ยิ่งบล็อกยิ่งมาเขาจะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเข้าไปดูนะคะ เพื่อความปลอดภัยของชุมชนของเราต่อไปนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยในเรื่องราวของฝุ่น พี เอ็ม แล้วก็หน้าฝนเนี่ย ฝนช่วงนี้มันเป็นฝนที่มาพร้อมกับโรคนะคะ อย่าเพิ่งออกไปไหน ดูแลรักษาตัวเองให้ดี ก็ดูคลิปไปก็ได้นะ ประมาณนี้เลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย